เรื่องแรกในวันนี้ก็ต้องไปติดตามกันที่สถานการณ์น้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคใต้กันแหละครับโดยจากที่สถานการณ์ได้เกิดน้ำท่วมหนักในพื้นที่ภาคใต้นั้นท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการลงพื้นที่จังหวัดสงขลาต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วล่ะครับโดยเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณ 16:40 น.นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะนะครับได้เดินทางถึงท่าอากาศยานหาดใหญ่อำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเพื่อปฏิบัติภารกิจลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในอำเภอหาดใหญ่ต่อเนื่องเป็นวันที่ 2 แล้วล่ะครับหลังจากที่ในพื้นที่นั้นได้เกิดฝนตกหนักสะสมกันมาหลายวันแล้วล่ะครับส่งผลให้ถนนหลายสายและชุมชนจำนวนมากมายยังคงมีน้ำท่วมสูงกันอยู่โดยนายกรัฐมนตรีจะเข้ารับฟังรายงานสถานการณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆก่อนที่จะลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจประชาชนในชุมชนที่ได้รับผลกระทบและครับที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนเทศบาล 4 หรือวัดคลองเรียนโรงเรียนนี้แหละครับและก็ที่ศูนย์บัญชาการเทศบาลนครหาดใหญ่โดยให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานโรงครัวพระราชทานพร้อมแจกอาหารปรุงสำเร็จและถุงยางชีพกันด้วยครับ